บทที่ 4963 ในเวลานี้ยังเหลือเวลาอีกกว่า1 ชั่วโมงก่อนรุ่งสาง ชายชรามองดูเวลากลับไปที่วิลล่าอย่างกังวลใจเคาะประตูห้องศึกษาที่ชั้นหนึ่งเบาๆแล้วกล่าวด้วยความเคารพคุณหนู เสียงของเด็กสาวที่ยังไม่บรรลุนิติภาวะมาจากข้างใน เข้ามา ชายชรากล่าวด้วยความเคารพครับ คุณหนู หลังจากพูดเสร็จเขาก็เปิดประตูอย่างนุ่มนวล แม้ว่าวิลล่านี้จะดูเหมือนบ้านเดี่ยวแบบตะวันตกโดยรวม แต่การตกแต่งภายในเป็นแบบจีนโบราณมาก ในการศึกษาเด็กสาวที่มีรูปร่างหน้าตาสวยงามมากและแผงที่แตกหักได้นั่งอยู่หน้าชุดโต๊ะทำงานของไหหนาน หวงวาลี่ถือหนังสือโบราณสีเหลืองและอ่านหนังสือ เด็กหญิงตัวเล็กๆบอบบางมากไม่ต้องพูดถึงใบหน้าของเธอที่ไม่ผิดแม้แต่ขนตาที่เรียวและโค้งของเธอก็สมบูรณ์แบบ และเธอสวมชุดเดรสปักลายสีเครปสไตล์จีนพร้อมชุดไหล่เมฆที่สวยงามปักด้วยเมฆมงคลในทุกทิศทุกทางซึ่งมีเสน่ห์แบบคลาสสิกอย่างเต็มรูปแบบจะเห็นได้ว่าเธอควรเป็นแฟนของวัฒนธรรมแฮนฟู เมื่อชายชราเข้ามาที่ประตูเด็กหญิงก็วางหนังสือในมือลงมองดูชายชราแล้วถามว่า คุณหุ้ยยังไม่มี ชายชราพูด คุณมีเครื่องเคลือบสีน้ำเงินและสีขาวมากเกินไปในคอลเลกชันของคุณ คนใช้กำลังจัดของทีละชิ้นแต่ไม่น่าจะมีปัญหาที่จะออกเดินทางก่อนรุ่งสาง สีหน้าของหญิงสาวดูหดหู่เล็กน้อย และเธอก็ถอนหายใจ ทำไมเธอไม่นำกระเบื้องเคลือบสีฟ้าขาวพวกนั้นมาด้วยล่ะ ฉันละอายใจที่จะบอกว่าถ้าฉันไม่หมกมุ่นอยู่กับสิ่งเหล่านี้ พวกเราคงไม่เข้าไปยุ่งหรอก อันตรายจากการรั่วไหล ชายชรายิ้มเล็กน้อยและพูดว่า คุณหนูของโปรดทั้งหมดของคุณใช้เวลาไม่นานในการเก็บและไม่เลื่อนเวลาที่คุณตั้งไว้ โอเค หญิงสาวพยักหน้าเล็กน้อยและพูดด้วยความเศร้าเล็กน้อย ฉันไม่อยากอยู่ที่นี่จริงๆกลัวว่าจะไม่มีโอกาสกลับมาอีกหลังจากจากไป ชายชรารีบปลอบคุณหนูเมื่อคุณไปตั้งรกรากในที่ใหม่ทาสเก่าจะช่วยคุณสร้างฟาร์มใหม่ได้อย่างแน่นอน ถ้าคุณชอบก็ไม่เป็นปัญหาที่จะสร้างรูปลักษณ์ของสถานที่แห่งนี้ขึ้นมาใหม่ทีละตัวได้หอมอดอ ได้ค่ะ หญิงสาวยิ้มเล็กน้อยแล้วพูดว่า คราวหน้าฉันจะลองเลี้ยงวัวเจอซีสัก 2-3 ตัว ฉันรู้สึกว่าวัวนั้นตัวเล็กไร้เดียงสาและน่ารัก ชายชราพอยักหน้าและยิ้มและพูดว่า โอเค เมื่อคุณไปถึงรัสเซียนฟาอีสทาสเก่าคนนี้จะเลี้ยงโคพันเจอร์ซี่ที่ดีที่สุดให้คุณอย่างแน่นอน หญิงสาวยิ้มและพูดว่า ฉันไม่รู้ว่าที่นั่นอากาศเหมาะไหม ชายชรายิ้มและพูดว่า ไม่น่าจะมีปัญหา เมื่อถึงฤดูหนาวจงเลี้ยงวัวในบ้านตราบเท่าที่คุณเตรียมหญ้าให้พร้อม โอเค เด็กสาวพยักหน้าและพูดว่า ฉันกระสับกระส่ายมา2 วันแล้ว ฉันจะทำนายอีก เมื่อพูดอย่างนั้นเธอเปิดลิ้นชักโต๊ะและหยิบเหรียญทองแดงที่แตกต่างกันออกไป9 เหรียญ หลังจากนั้นเธอแบ่งเหรียญทองแดง9 เหรียญออกเป็น3 แถวบนโต๊ะ จากนั้นจึงคว้าอันแรกในแถวแรกอันที่สองในแถวที่สองและอันที่สามในแถวที่สามด้วยมือที่เรียวยาวของเธอ จากนั้นเธอก็หลับตาอีกครั้งพึมพำอะไรบางอย่างในปากของเธอและโยนเหรียญทองแดง3 เหรียญลงบนโต๊ะ เด็กสาวลืมตาขึ้นเห็นเหรียญทองแดง3 เหรียญแล้วอุทานว่า ความหายนะที่ฉันคำนวณเมื่อวันก่อนได้มาถึงแล้ว ชายชราอุทาน เร็วจัง บทที่ 4964 เด็กหญิงพยักหน้าไม่พูดอะไรและมองดูเหรียญทองแดง6 เหรียญที่เหลือด้วยคิ้วเคร่งขรึม ในเวลานี้หญิงสาวบนเส้นทแยงมุมจากซ้ายบนไปขวาล่าง 9 เหรียญก่อนหน้านี้เพิ่งถูกนำออกไปโดยเด็กผู้หญิงคนนั้น และอีก6 เหรียญที่เหลือแสดงรูปสามเหลี่ยม2 รูปที่ด้านซ้ายล่างและด้านขวาบน เธอหยิบเหรียญทองแดง3 เหรียญที่มุมซ้ายล่าง แล้วรีบโยนมันลงบนโต๊ะเธอพูดด้วยท่าทางที่น่ากลัวยิ่งกว่าเดิม เลือดในรูปหกเหลี่ยมเป็นเลือดมาก และวันนี้จะต้องมีการฆ่า พูดถึงเรื่องนี้เธออดไม่ได้ที่จะพูดพึมพำ ไม่ถูกต้อง ฉันสร้างเฮกซาแกรมเมื่อคืนนี้แม้ว่าเฮกซาแกรมจะระบุว่าฉันจะถึงวาระแต่ก็เป็นโอกาสที่เกือบจะพลาด อัญประกาศคู่ เธอรีบคว้าเหรียญที่เหลืออีก3 เหรียญแล้วโยนลงบนโต๊ะ อย่างไรก็ตามเนื่องจากความกระวนกระวายใจ1 ใน 3เหรียญทองแดงจึงหล่นจากโต๊ะลงกับพื้นเนื่องจากแรงมากเกินไป หลังจากที่หญิงสาวเห็นเหรียญ2 เหรียญบนโต๊ะ เธอก็กำลังจะลุกขึ้นเพื่อดูว่ามีอะไรอยู่บนพื้นอย่างชัดเจน ทันใดนั้นมีคนข้างนอกกรีดร้องและตะโกนว่า เร็ว มีฆาตกร ทันทีหลังจากนั้น ฉันได้ยินเสียงกระสุนถูกปล่อยและเสียงถูกยิงไปทุกทิศทุกทางสีหน้าของชายชราหยุดชะงักทันที และเขาก็โพล่งออกมา คุณหญิง พวกเขาอยู่ที่นี่ สีหน้าของหญิงสาวอดตกใจไม่ได้เธอกำลังจะเห็นเหรียญทองแดงชิ้นสุดท้าย แต่ชายชราดึงปืนพกออกมาจากเอวแล้วถอยออกมาขวางหน้าเธอ แล้วพูดอย่างเคร่งขรึมสำนวน คุณหญิงไม่ต้องกังวลตราบใดที่บ่าวผู้นี้ยังมีชีวิตอยู่ เขาจะปกป้องคุณอย่างสุดกำลัง ทันทีที่เขาพูดจบเขาก็ได้ยินเสียงฝีเท้าเดินเข้ามา และกระสุนหลายนัดก็กระทบกับผนังของห้องศึกษา ทันทีหลังจากนั้นประตูห้องศึกษาก็ถูกเปิดออกทันที และชายชุดดำหลายคนที่มีปืนสั้นก็พุ่งเข้ามาอย่างรวดเร็ว ชายชรายิงชายผู้บังคับบัญชาโดยไม่ลังเล แต่ผู้บังคับบัญชาก็หลบกระสุนปืนจากปากกระบอกปืนของคู่ต่อสู้อย่างง่ายดาย แล้วรีบวิ่งไปข้างหน้าคว้าข้อมือชายชราที่ถือปืนไว้ ทำให้ชายชราไม่สามารถย้าย ทันใดนั้นรอยยิ้มอันโหดร้ายก็ปรากฏขึ้นบนใบหน้าของชายที่เป็นผู้นำ และอีกมือหนึ่งก็หยิบกริชออกมาจากที่ไหนก็ไม่รู้ ยกมือขึ้นเตรียมจะตัดแขนชายชราที่โคนราบ เด็กหญิงรีบพูดเสียงดัง เอาอะไรไปอย่าแตะต้องปู่ของฉัน ชายนำหน้ามองหญิงสาวด้วยท่าทางเยาะเย้ยและพูดว่า ขอโทษนะสาวน้อย เราไม่ได้มาเพื่อปล้นเรามาที่นี่เพื่อพาคุณสองคนออกไป มีร่องรอยของความตื่นตระหนกในการแสดงออกของหญิงสาว แต่เธอแสร้งทำเป็นสงบและพูดว่า เราเป็นแค่คนธรรมดาเงินหรือความมั่งคั่งมีไม่มากการลักพาตัวเราไปจะไม่ก่อให้เกิดประโยชน์ใดๆแก่เธอ ชายแถวหน้ายิ้มและพูดว่า สาวน้อยเมื่อฉันเข้ามาเมื่อกี้ฉันพบว่าชามที่คุณให้อาหารแมวเป็นหยวนสีน้ำเงินและสีขาวจากเตาเผาอย่างเป็นทางการ และเครื่องลายครามสีฟ้าและสีขาวในบ้านนี้เพียงลำพังคือ มูลค่าอย่างน้อยหลายร้อยล้านเหรียญ เจ้าคิดว่าข้าไม่รู้เรื่องอะไรจริงๆแล้วเจ้าจะล้อเล่นหรือสาวน้อยขนดก เมื่อเด็กหญิงได้ยินสิ่งนี้เธอพูดโดยไม่ลังเลว่า ในเมื่อคุณรู้สินค้าแล้วก็นำเครื่องเคลือบสีน้ำเงินและสีขาวเหล่านั้นออกไป ปล่อยให้ฉันและปู่ของฉันอยู่ด้วยกัน หัวหน้าคนพูดอย่างเย็นชาว่า อย่ากังวลฉันจะไม่ฆ่าคุณเพราะคำสั่งที่ฉันได้รับคือการนำคุณสองคนกลับคืนมา เมื่อชายชราได้ยินดังนั้น เขาก็รีบพูดว่า โอเค ฉันไปกับคุณลำบากหลานสาวของฉันยังเด็กอยู่ดังนั้นคุณควรยกมือขึ้นแล้วปล่อยเธอไป ชายหัวขาวยิ้มอย่างเหยียดหยาม ผู้เฒ่าทุกคนที่อยู่นอกเจ้าตายแล้วเจ้ามีคุณสมบัติอะไรมาเจรจากับข้า หลังจากพูดไปแล้วสีหน้าของเขาก็เปลี่ยนไปเป็นการแสดงความเคารพในทันที และเขาพูดด้วยความคารวะ ฮีโร่มีโชคชะตาฉันอยากให้คุณทั้งสองมีชีวิตอยู่เพื่อเจอเขา จำไว้ว่านี่เป็นเกียรติสำหรับเธอทั้งคู่ แม้แต่ฉันไม่มีโอกาสได้เห็นพระพักตร์ที่แท้จริงของลอร์ดอังกฤษ เมื่อพูดถึงเรื่องนี้เขาก็ไม่สามารถซ่อนรอยยิ้มที่ตื่นเต้นของเขาได้ทันใด และพูดว่า แต่ต้องขอบคุณพวกคุณสองคนครั้งนี้ บางทีหลังจากที่ฉันทำผลงานได้ดีแล้ว ฉันก็จะได้มีโอกาสพบกับท่านลอร์ดชาวอังกฤษ ในขณะนั้นจู่ๆก็มีเสียงที่เข้มงวดดังมาจากนอกประตู ฉันขอโทษคุณไม่มีโอกาสนี้